How to Trade by mts gold วันนี้ก็เป็นตอนต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว ที่เราแนะนำให้นักลงทุนมีวินัยในการลงทุน การที่จะมีวินัยในการลงทุนแล้วในช่วงเริ่มต้นที่นักลงทุนจะประสบความสำเร็จได้ดีนั้น มีหลักเบื้องต้นอยู่สามประการครับ ที่นักลงทุนควรที่จะเข้าใจและติดตามตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลักสามประการเบื้องต้นนั้น หลักข้อที่หนึ่งคือการที่จะ รู้จักที่จะหยุดภาวะขาดทุนได้เร็วครับ ที่ภาษาอังกฤษฝรั่งเรียกว่า cut loss นะครับ cut loss short ก็คือการที่เมื่อเรามีภาวะขาดทุน เราต้องหยุดภาวะขาดทุนได้อย่างรวดเร็ว ก็จะไปผูกพันกับคราวที่แล้วที่เราสอนนักลงทุนอยู่แล้วครับว่าการควบคุมความเสี่ยงไงครับ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับกฎข้อแรกๆง่ายๆก็คือการที่จะหยุดภาวะขาดทุนให้ได้อย่างรวดเร็ว กฎข้อที่สองที่ฟังดูแล้วง่ายแต่นักลงทุนหลายครั้งก็ทำไม่ค่อยได้ก็คือการที่ มีกำไรแล้วปล่อยให้กำไรขึ้นไปแล้วก็คอยทำกำไรให้ได้สูงสุด ซึ่งจริงๆผลกำไรเป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายๆขั้นต้องการให้มากอยู่แล้วครับ หลายครั้งเราปล่อยให้กำไรขึ้นไปแต่เวลากำไรกลับตกลงมาหรือหาย เราไม่ได้หยุดภาวะตรงนั้นฉะนั้นวันนี้กฎข้อที่สองในการที่จะบริหารการควบคุมการลงทุนที่ดีคือ let profit run คำว่า let profit run ในภาษาอังกฤษก็คือเมื่อเรากำไรเนี่ยหลายครั้งนักลงทุนกำไรเพียงยี่สิบบาทขายแล้วกำไรสามสิบบาทขายแล้วจริงๆแล้วหลักการที่เราจะขายนั้นเราต้องมีเป้าหมายในการทำกำไรมีหลักการตั้งแต่ต้นซึ่งถ้าท่านตามดูรายการ Gold Today by mts gold จะเห็นได้ว่าเราเริ่มทำเป้าหมายของราคาให้ท่านนักลงทุนเห็นว่าถ้าลงทุนในวันนี้เรามีราคาเป้าหมายอย่างไร นอกจากมีราคาเป้าหมายแล้วเรายังมีระดับที่จะทำ stop loss ให้นักลงทุนเข้าใจว่าจะหยุดไปตรงไหนครับ และกฎข้อที่สามที่ง่ายๆที่นักลงทุนควรจะเข้าใจและทราบก็คือการเลือกการลงทุนโดยใช้กรอบเวลาที่เหมาะสม จำได้ไหมครับว่า mts gold บอกท่านว่ากรอบเวลาในการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ควรจะเป็นกรอบเวลาอยู่ในเกณฑ์ หนึ่งถึงห้า วันเท่านั้น หมายความว่าเมื่อมีจังหวะในการทำกำไรทำกำไรออกไปครับและพยายามที่จะไม่เกินไปกว่านั้นเพราะเรามองว่ากรอบเวลาที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในปี ห้าหก นั้นน่าจะเป็นกรอบระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองคือการลงทุนเข้าเร็วออกเร็วเพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนได้ฉะนั้นกฎสามข้อที่ฝากไว้วันนี้ครับคือหนึ่งการที่จะหยุดขาดทุนให้รวดเร็วการปล่อยกำไรที่ออกไปและการเลือกระยะเวลาที่เหมาะสม How to Trade by mts gold จะพบกับท่านอีกครั้งทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับสวัสดีครับ